ไขความลับที่ล้งส่งออกไม่เคยบอกคุณ หลาย ๆ คนก็เคยเห็นในโลกออนไลน์ไปแล้วนะคะว่าเขามีการเอาทุเรียนเนี่ยค่ะมาชุบน้ำยา แล้วก็กลัวว่ามันจะอันตรายไหมมันจะดีไหมเฮ้ยมันแบบน่ากลัวไปหรือเปล่า จริง ๆ แล้วอ่ะควีนโอจะบอกว่าน้ำยาที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้อันตรายนะคะ เพราะว่าถ้ามันอันตรายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ได้อะค่ะเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยค่ะเขาก็จะมีมาตรฐานในการส่งออกอยู่แล้วอะค่ะตามข้อกำหนดของแต่ละประเทศ แต่จะบอกว่าส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปในน้ำยาเพื่อชุบทุเรียนเนี่ยค่ะมันก็จะแตกต่างกันนะคะ หลักๆ เลยอย่างที่ล้งควีนโอใช้เนี่ยค่ะก็จะมีพวกอีทิฟอนนะคะพวกที่สามารถใช้เป็นเร่งความสุกของทุเรียนได้ รวมถึงใส่ขมิ้นลงไป มันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้สารอีทิฟอนเนี่ยร้อนขึ้นแล้วก็ทุเรียนสุกเร็วขึ้น ที่สำคัญก็คือผิวทุเรียนเนี่ยค่ะมันจะสวยมันเป็นสีเหลืองอะค่ะโดยเฉพาะประเทศจีนเขาจะรู้สึกว่าถ้าทุเรียนผิวสวยเป็นสีเหลืองเนี้ยค่ะมันเป็นทุเรียนที่สุกเป็นทุเรียนที่น่าจะอร่อย แล้วก็จะเป็นน้ำยากันเชื้อราค่ะ น้ำยากันเชื้อราเนี่ยมันจะอันตรายไหมมันไม่อันตรายแต่สำคัญต้องทำค่ะเพราะว่าเวลาที่เราจุ่มทุเรียนไปแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะทุเรียนเปียกเราก็จะต้องเอามาตากพัดลมให้แห้งอะค่ะถ้าขายในประเทศไทยเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องชุบน้ำยาอะไรพวกนี้ แต่เราเอาทุเรียนขึ้นคอนเทนเนอร์ด้านหลังของควีนโอเนี่ยค่ะจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องเป่าให้แห้งแล้วก็ไม่ให้มันขึ้นรา เพราะในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะเราจะทำการควบคุมอุณหภูมิไปด้วยอะค่ะ อาจจะเป็น 20 23 25 หรืออุณหภูมิไหนที่มันเหมาะสมกับทุเรียนที่เรากำลังจะส่งไปในแต่ละประเทศด้วย เราจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องแน่ใจว่าพอทุเรียนเราไปเจอความเย็นแล้ว มันจะไม่ขึ้นรา ถ้าขึ้นราปุ๊บเนี่ยค่ะ ทุเรียนทั้งล็อตนั้นมันก็เสียหายมันก็ต้องตีกลับหรือทำลายทิ้งเท่านั้นเลย แต่ละล้งเนี่ยค่ะก็จะมีสูตรในการทำน้ำยาที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความลับที่ไม่เอามาเปิดเผยกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละล้งไม่เหมือนกัน ทุเรียนที่ใช้ทุเรียนที่เอาเข้ามาเนี่ยความสุกความอ่อน ความแก่มันไม่เท่ากัน อากาศที่อยู่ในล้งเนี่ยมันร้อนมากน้อยแค่ไหน ทุเรียนลูกเล็กหรือว่าทุเรียนลูกใหญ่ มันมีผลต่อการที่เราจะทำน้ำยาทั้งนั้นเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ส่วนผสมหลักๆ ก็จะมีพวกที่บอกไปแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครที่กลัวว่าทุเรียนที่ชุบน้ำยาไปแล้วมันจะอันตรายหรือเปล่าตอบตรงนี้เลยว่าไม่อันตรายสามารถกินได้ค่ะ ฝากติดตามเพจ Queen O Queen of Fruit ไว้ในอยู่ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ ชื่อเดียวกันเลย Queen O Queen of Fruit แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ